อาจารย์ใหญ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ผ่านมาหลายผ่านหลายปีแล้ว
สุขุสุคนสุหมองสุบอเนาะพวกพ่อก็ส่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะ
ไปยังบนอาจารย์หนอเพิ่นขอ ดอกว่า อ่าอาเทศเพิ่นมาตะลีเด้อ
มื้อนี้ก็ แม่น้องแทนสิได้มาซื้อหมากสมพี่น้องเอ้ย
อ่า คือยังไงทายได้ยินรายการผ่อนเพิ่นมาตะลีเด้อ อาจารย์ตัวเฮาน่ะนะเออเป็นผู้หมอพรน่ะนะ
สิเสียงดังเลยเด้อพี่น้องจักหน่อย
อ่ามาตรงนี้แน่อ่า อะไรเนาะ
สบายดีพี่น้อง
อาจารย์ตัวเฮาน่ะพวกมานี่เด้อ
อาดหน้าอาดตาแท้ๆ
มันลมมันลม
เออนี่เด้อ อ่าเทศเด้อ
ลุงมาซื้อซอยเวลาแน่ผักส้มนี่
อ่ามานี่เด้อ อ่า อ่าอัน พ่อพอใหญ่
จะเสียจังโลก
มาจากน้องไฟเบ้านะอ่า
มา
อ่าในหมอไปในหมอเออเจ้าพ่อเป็นคนจ้างไงอ่าเส้นดื้ออ่า
ว้าย จะมาเอาส้มนี่ มันหวานเด้อบักส้ม
อ้าว ยังไงเนาะสุขสบายดีข้าบ้านนางสนุกของหมอน้องสนุกหมอ
ลุงเอาเอาเอาอย่างลุง
ให้แม่น้องแทนซื้อซอยว่าซะพี่น้องเอ้ย
อ่าง่ายเนาะมันนี่บุญบุญกุมเข่าเนาะอ่าสร้างสาพัฒนาอาราม
หวานอยู่ปะ
หวาน
อ่า
อันนี้หมากอีหยังนี่นะ
สำเร็จอ่าหอกองเนาะอ่า
มาแคนตาลูป
ขายแนวใด
อ่า เชื่อดื้อ
ลูกหนึ่งเจ็ดพัน
อ่า
แพงแท้ๆเอาหมักสมให้เฮานำ
มาตัวนี้ครับ หลายคนอยู่บ่
ผสมโลหนึ่งละร้อย
หลายบ่มีไผแหน่เบิ่ง
อืม
แอปเปิ้ลบอโลหนึ่งบอร้อย
เบิ่งจะอะไรพังมา
เออหมากแอปเปิ้ลเฮาบ่มัก
เออบ่มากกัน
มาคือมาเต็มที่ถูกมาคนจะอะไรพังรถทำนี้ถึงเขา
โอ้ยแม่มันแซ่บพอบุมัก
อ่า
แอปเปิ้ลกรอบเด้อแอปเปิ้ล
นี่มีผู้มาต่อยอดต่อลำนออ่าสร้างหอกองนอบุญกุมเขา
แถมให้ร้านไผ่พ่อ
อ่าบ้านน้องโซของหมู่เฮานอ
แถมอยู่แล้วแหละร้านไฟนะ
อ่าผู้ที่นี่มีทานคำนอ
มื้อน่ะพ่อบักห้ามซื้อน้ำเจ้านะ
บ้านห้วยม่วงมีพระใจอยู่เท่าไหร่
จะซื้ออยู่ใช้เลยซื้ออยู่ใช้
หนึ่งเซนอีกนออ่าพอทำพอคำนอ
เบิด ห้าร้อย
ทานคำเพียงคำนอ
แถมให้สองขีด
มาจากห้วยม่วงมีพระใจอยู่หนึ่งแสนกีบนออ่าสอง
ป้าหาซะก่อน
มาคนเดียวนี่พ่อ
ทานอาจารย์แปลงนอ
ฮะ
มีพระใจอยู
มาคนเดียวนี้
มากั่บพ่อบักห้ำ
ร้อยบาทนอ
เออผัดไปซะสะ
อ่าอาเชื่อหาที่พันกีบเด้อเพื่อนมาต่อโดยต่อลำนี่ฮะ
พี่น้องให้ซอยหลายๆว่าซะ
เออ
ที่
ซอยป้าแน่
พ่อเฒ่าวุฒิพ่อเฒ่าวุฒินี่มีพระใจอยู่เท่านี้
ร้านไผ่ก็บ่มีเงินคือกันนั่นแหละ
เอ
สิบพันกีบแล้วพ่อเฒ่าวุฒินอ
อมีบ่มีก็ซอยกัน
หาพ่อเฒ่า
คือกันบ่ป้านี่นะ
คำมวล
เออคือกัน
มาจากที่สองใต้นอ
โลนึงมันสิได้จักหน่วยนี่นะ
หกผู้ได้ร้อย
มีพระใจอยู่เป็นมาต่อจะทำมีพระใจอยู่เท่าไหร่ข้าวพันกีบนอและก็หก
ถ้าถ้าอัน
พ่อเฒ่า พ่อบ้านชวนนอ
บ่บ่แซ่บแลสิให้อันป้าแล้วนะ
อ่ามีพระใจอยู่เก้า
เออ
นี่นะ
พันกีบนอ
ให้โลกขึ้นมาบ่แซ่บมาป้าว่า
เจ็ด ทานตู้มาจากบ้านห้วยม่วงนอมีพระใจอยู่เก้าพันกีบนอ และก็แปดทานพรน้องสนุ อ่ามีพระใจอยู่ห้าพันกีบ เก้ามีทาน
แล้วร้อยร้อยสองขีดร้อย
ปูบ่นี่
ร้อยสอง
ทานปูสมภูสมบูรณ์
จักพัน
หลวงปู่สมบูรณ์
สามสิบ
สามสิบพันพี่น้องเอ้ย
ศรีสว่างเนาะมีพระเจ้าอยู่ห้าสิบพันกีบเนาะ
สามหมื่น
ร้อยร้อยบาทเนาะ
อ่าเพิ่นได้มาช่วยสร้างช่วยสาเนาะหอกองเนาะ สิบยาพอบูนหน้าโมงมาจากหน้าโมงฮะเนาะมีปัจจัยอยู่เท่าไหร่
สามหมื่นผู้พี่น้องเอ้ย อืม
อ่าที่พันกีเด้อยาพอบูนเด้อยาคูบูนเฮาเนาะเออมาจากนาโมงที่เด็ดมีฐานรับน้องสะโดมีเป็นประกอบส่วนทางชาเนาะหอกองเนาะ
สิมืดเด้เนาะพี่น้องจังหน่อย
ที่ยังบ่สำเร็จสำเร็จ
เอาสบายดีปะลุงหรือบ่
เถื่อเนาะมีปัจจัยอยู่หนึ่งร้อยบาทเนาะทานเนาะ
สบายดีป่าลูก ไม่รู้เลย
น่ามีใครไม่ใช่
ขี้พูดง่ายกุ้มกุ้ม
สองทาน
ได้ยังเลยมื้อนี้นะ
ทานทิพย์ ทานนี่คึมปรุงนอทานแพทย์นี่คึมปรุงนอมีปัจจัยอยู่หนึ่งหมื่นกี่นอคือที่พันกี่นอเออเพิ่นจะมาต่อยอดต่อลำนอ
อู้ มีแต่ของเล่นพี่น้องเอ้ย
ที่สามทานที่ละวัด
ป้าเส้นไว้ก่อนบ่ได้ติ
บุญทีมาจากสีวันที่สว่างมี
ได้
อันใส่ข้าวเคี้ยวปีหน้าได้
ปัจจัยอยู่ที่พันกี่นอ
บ่ได้แล้วน้องไฟเอ้ย
ที่สี่ แม่วันน้องสโน
มาจ่ายป้าเลย
เพิ่นได้มาต่อยอดต่อลำเออ
ป้าในอุตส่าห์ตากแดดตากลมพี่น้องเอ้ย
สโนมีปัจจัยหนึ่งร้อยบาทอ๋อแม่
มานั่งขายตากแดดตาก
ร้อยร้อยเท่าไรร้อยต่อเท่าไรนี่นะ
วันนอเออ ที่พา
สามสอง
ทานบุญบุญเหลือที่สว่างเพิ่นได้มาต่อยอดต่อลำมีปัจจัยอยู่หกพันกีบนออ่าอ่า
น้อง น้องไผ่มาอุดหนุน
ที่เจ็ดทานสมหมายนายบ้านหน้าของไผ่
เอาน้องไผ่เงินทอน
เพิ่นมา มาต่อยอดต่อลำมีปัจจัยอยู่ห้าสิบพันกีบนอที่แปด
บ่บ่โทรรับบ่รับ โอ้ยออกเลิกงานเขาไปกลางคืน
มีทานน้ำเงิน เออ
ฮะ
มาแต่บ้านที่ไว้ใต้มีปัจจัยอยู่เก้าพันกีบนอ
เออนั่นแหละว่าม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 า
เออ ที่เก้า
มาลูก
มีทานเทศมาจากน้องสโน
เอา ป้าสิย้ายของพี่น้องเอ้ยบัดนี้นะ
มีปัจจัยอยู่
ง่ายโค้งซอยอันป้าสนีป่าเนาะ
พันกีบนอ เท้ามีเมน
ย้ายสิย้าย
สบายดีแม่แม่น้องอันเนยเด้อนี่นาน
นางเพชรทีวีไลเออ
นี่น้องอันเนยลูก
มาตอนยอดตลามีปัจจัยอยู่สี
สบายดีนะแม่ลูก
พันกีบนอสาวิต
สบายดีป้าลุง
เม
น้องอันเนยก็เป็นหวัด
อืม
มีเท่าทัน
น้องก็สบาย
อือ
อาจารย์ยานทีไว้ใต้นอ
น้องแทน น้องแทนก็เป็นคือกันแหละเนาะพี่น้องเนาะ
มีปัจจัยอยู่หนึ่งหมื่นกีบคือสิบพันกีบเด้อเออ
บ่ค่อยสบายพี่น้องเอ้ย
เพิ่นได้มาต่อยอดต่อลำอ่าทางสาหอปอง
อาจสิเสียงดังเลยเนาะพี่น้องจักหน่อยเนาะแม่น้องแทนก็
อยู่บ้านน้องของเฮาที่มาท่านสำเร็จเถื่อนออ่าชาทอง
ได้ยินว่าสิคนพี่น้องเอ้ย
มีแม่
ฮะง่ายอีกแล้วพี่น้องมันแดด
เท่าที ที่
มันแดดพี่น้องเอ้ย
ที่ลามี ไปบ้านหน้าดูมาจาก
อืม
หน้าดูเนาะเพิ่นมาต่อยอดต่อลำมีปัจจัยอยู่เศร้าบาทนอและกาเช้าสามมีเท่าไทยมาจากซีไรมีปัจจัยอยู่
ของหน่อยเดียว
สี
อันนี้คือป่าสนีป่าเด้อพี่น้องเอ้ยใส่หมวกใส่ข้าวเพิ่นบ่
พันกีบเด้อทานไทยเด้อ อ่า มีเศร้าหามีทานขี้ตูมาจากหน้าบ่ออีกอ่าบ่พ่อใหญ่เท่านั้นเลยมาจากทานขี้ตูเนาะเป็นว่าตอนเราตอนเรามีปัจจัยอยู่ที่พันกีบนอกเช้าหกมีทานบุญเหล็กบุญเหล็ก
ผู้ใดก็ ย่านจื้อบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาย่อซองโลดลุงดำ
มาจากแล้วกับมันมาตอนเราตอนมีปัจจัยอยู่เช้าพันกีบนอกเช้าเจ็ดอ่ามีทานคำ
จะย่อได้ติ อืมพี่น้องเอ้ย
มาจากนาโมง
เพิ่นบ่ได้ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ยป่าเฮานี่นะ
อ่ามีปัจจัยอยู่สี่พันกีบเด้อทานคำคือเป็นนายแพทย์ละหมอคนแหละ
เพิ่นก็หาอยู่หากินคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าทักวัวทักควายกันเนาะชอบแปดมีทานทุย
แม่น้องแทนก็ซื้อหมักส้ม
ทานทุยนายบ้าน นายบ้านนายคู่นายคู่สด
กับหมากแอปเปิลมาให้น้องแทนพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
ทานทานทุยบ่อย
หมากส้มน่ะน้องแทนเพิ่นมักพี่น้อง
ทานทานคู่ทุยเนาะ
หมากแอปเปิลก็ ซื้อมาให้พ่อเพิ่นซื้อซื้อมาให้ผู้ใดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าแม่น้องแทนบ่ค่อยกินปานใดดอกพี่น้องเอ้ยหมากแอปเปิ้ลแม่น้องแทนบ่
เออผู้สอนที่สว่างใต้มีปัจจัยอยู่ที่พันกีบนอก ชาวเก้ามีทาน โอ
บ่ค่อยมักปานใดพี่น้องเอ้ย
ทานโก หน้าคลองไผ่มีปัจจัยอยู่ที่พันกีบนอก
ใหญ่แท้ไปกันเพราะบ้านทางว่าว่าบ้าน
สามสิบมีทานนาง นางมุย
ทางโป้งนั่น เออนั่น
เออเนี่ยหุ้มอะไรเพิ่นเนื้อมาตอบตอบทวนต่อยอดตรับเด้อ เอออ๋อ อ๋อผู้ได้มาต่อยอดตรับเนี่ยปรารถนาสิ่งไหนขอให้ได้สมดังมาทุกหวังที่ว่าเพื่อพยายามจะถึงมาต่อขอให้เงินการด้วยเป็นตรงคนไทย
อือ
ความเป็นขอให้เว้นเว้นให้ผ่านนี้เด้อพี่น้องเด้อ
สมาคม
บุญกุศลส่วนนี้ขอเป็นปัจจัยแก้วบัวทองห้องดัง
แม่น้องแทนน่ะซ้ำมาคนซอยป้าพี่น้องเอ้ย
ให้สำเร็จความหวังดังมาโนละดึกไว้สมใจเจ้าปรารถนาได้เนาะพี่น้องเด้อ
สิเสียงดังแล้วเนาะพี่น้องจักหน่อยเนาะ
ยามจะย่างไปทางหน้าที่จะไปสุดดามยามจะเดินตามทางอยากจะทำโตต้องอยากจะมองไปหน้าหูตาแจ้งสว่าง
บ่อนซ้ำหมากปุ้งก็มีพี่น้องเอ้ย
ทางภายเหนือและภายใต้เออให้อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อเออ
ย้ายหม้องเด้อพี่น้องเอ้ย
ทานไปแล้วให้ไหลขึ้นมาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อทานมือเท่า
ย้ายมาขายทางนี้เนาะ
ให้ไหลเข่าอย่าได้ทุกข์ให้เงินใส่บอกอาทงเด้อพี่น้องเด้อ
บอกป้าเขาบ่เห็นเขาถามอยู่เพื่อน
เอา ขอให้มีอายุวันโนทุกครั้งพลังเด้อพี่น้องเด้ออ่าเชิญเด้อผู้ใดพอท่านมีสิ่งมีเสียงมาต่อ
น้องของไผ่เฮาก็เป็น
ยิงปืนพี่น้องเอ้ยยิงปืนได้ประมาณสิบกวดว่าซะ
อ่า อ่าแพทย์
สิบกวดแล้วถามว่าไปไสเบิดกินเบิดแล้วซะน้องก็บ่ให้กินนำ
อะไรเนาะแพทย์ประจำตัวเออตาบอกอ่า แต่แท้ผมก็บ่อยากไปซักดอกเพิ่นว่า
แม่น้องแทนก็สิได้มาแต่กลางเว้นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่ากลางคืนน่ะอากาศมันหนาวแม่น้องแทนก็คือสิบ่ได้มาดอกพี่น้อง
ยันผิด เออก็บ่เป็นหยังดอกเพิ่นว่า เออสมพอซักเพิ่นจะจักสมพอเฮ็ดเพิ่นจะเฮ็ดได้เนาะ
อ่าพี่น้องเอ้ยร้าน ร้านขายเครื่องพี่น้องเอ้ย
เออทางแพทย์เฮาได้นี่เนาะเออการนำกลุ่มบ้าน
อันนี้ซ้ำหมักปุ้งพี่น้องเอ้ย
น้องกุไพและกลุ่มบ้านน้องซิโนและกลุ่มบ้านที่สว่างใต้เฮาเนาะเออก็ถือว่าเพิ่นเลยเนาะการนำผู้หนึ่งเนาะเออ
อืม
เอา พอเอาก็มาอีกจาก
สิเสียงดังเลยเนาะพี่น้องจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
บ้านโนนสว่างเฮากับเพิ่นก็ได้มาเออต่อยอดต่อลำก็ยิ้มแย้มแจ่มใสโอ้ยเออสาธุเนาะเออมาต่อ
งามกระเป๋าเด้
อ่ายอดต่อลำเธอมาอุปถัมภ์คำช่วยแก่บ้านแก่เมืองเฮาแก่นอกแก่แนงเฮา เนาะเออเพิ่นก็น้ำใจศรัทธาเด้อเออนี้นะพ่อพายเฮาเออก็มาจากบ้านโนนสว่างเฮาก็เป็นยาพ่อยาแม่เฮานี่แหละเนาะเออเป็นผู้คุ้มครองเอออยู่ในกลุ่มบ้านเฮาเนาะอ่าอยู่บ้านโนนสว่างก็แม่นเพิ่นเลยเออเป็นผู้สร้างสัมพันธ์เออขาดเกินยังก็แม่นเพิ่นเลยเนาะ
อืม ลุงดำเพิ่นว่ายิงอันนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าได้ประมาณสิบกวดพี่น้อง อืมบ่อนซ้ำหมักปุ้งก็มีพี่น้องเอ้ย ป้าเจ้าน่ะมาแต่เช้าผู้เจ้านะ
เออ เว้า
ฮะกะมา
จาที่จ่อยเนาะเอ่อ
เจ้าเจ้าใช้รถยังมา
ใส่รถไถมา
นำลูกนำหลานนำ
ไผขับรถไถมาเจ้านะ
อ่า ออกต้นญาติโยมเพิ่นก็ได้เนาะ
น้องตาด
เออ
เออ
เอาในได้กับเพิ่นมาแล้วเนาะ
น้องตาดผมมาอยู่น้ำหาเด้ครับรถไถมา
มาฮอดจอดถึงแล้วเออจัก
เอ อ
น้องดำน่ะซิมตลอดพี่น้องเอ้ย
มีเท่าไรดอกบ่ทันได้เบิ่งฟังคณะกรรมการเพิ่นแจ้งการก่อน
โอ้ ยพี่น้องเอ้ย
เมื่อไอลินเนี่ยก็มาซิมเมื่อไอลินก็มาซิมพี่น้อง
โอ้ เพิ่นว่าแจ้งการมาเพิ่นก็ชาวบาทเด้
เบิดเป็นโลแล้วพี่น้องเอ้ย
อ
น้องดำนะลุงดำนี่นะ
เออมาแต่ยอดแต่ลำเพิ่นว่าเนาะเออ เอาในได้กระสาธุเด้อคอย จะได้สมดังใจหวังพอไปยังอยู่จะมีห้องใกล้เฮ็ดเจ็บไข่นี่ไปเฮินห่างเด้อเออปัญญาหายหายเสียบ่ยังเออเงินกับแก้วไหลมาบ่ได้ขาดพระญาติให้
เป็นหวัดพี่น้องเอ้ย
ให้นี้เว้นจากไกลแหละเนาะเออ
มันหนาวพี่น้องเอ้ย
เอาเลยก็ขอให้โชคคอยมานคอยอยู่เย็นเป็นสุขคำผืนเป็นห่มโพมใจ
เซขี้มูกให้น้องพี่น้องเอ้ย
ให้แก่ลูกแก่หลานแก่บ้านแก่เมืองเนาะเออทั้ง
อากาศหนาว พ่อน้องแทนก็ถ่าอยู่เฮือนนั่นย่าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแม่น้องแทนลงมาส่ง
อ่า พ่อพายเฮามาจาก
ซองบุญพี่น้องเอ้ย
ต้นสว่างเนาะ เออ
สิเสียงเพลงเลยเด้อพี่น้องถ้าผิดพลาดอันใดก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนแม่น้องแทนก็สิได้ลาแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาซื้อส้มซอยป้านี่แหละพี่น้องเอ้ย ลาเลยเนาะพี่น้อง